เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติค่ะ วันนี้นะคะ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีเป็นต้นไปถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาอัปเดตข้อมูลที่น่าสนใจกันนะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนคุณทัดดาวทองอิ่ม และดิฉันอรพรรณขันทองคำค่ะ
สวัสดีคุณอรพันธ์และคุณผู้ฟังนะคะ ไม่เจอเจอกันหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าเรายกพื้นที่ให้กับการประชุมร่วมกันของรัฐสภาที่มีการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันจันทร์แล้วก็วันอังคารที่ผ่านมานี้เอง ต้องบอกว่าใครหลายคนที่ติดตามการแถลงนโยบายในครั้งนี้เข้มข้นมากเลยทีเดียวคุณอรพันธ์คุณผู้ฟัง
ค่ะ
มีสีสันมากมายต้องบอกแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นระหว่างทาง พรรคแต่ละพรรคด้วยกันเองหรือว่าจะเป็นทางสวแล้วก็ทางสสด้วยกันเอ่อเรียกว่าเป็นแม้จะคนละสภากันแต่ว่ามันก็มีเอ่อเรื่องที่เวลาอภิปรายนโยบายเนี่ยมันไปเชื่อมโยงไปเกี่ยวข้องไปพาดพิงก็ทำให้เกิดความเรียกว่าอะไรอ่ะ
เข้มข้นเลยทีเดียวบรรยากาศนะคุณทัดดาว
อ่า ใช่ค่ะซึ่งก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยหลังจากนี้ก็เรียกว่ารัฐบาลก็เดินหน้าเต็มสูบในการบริหารราชการแผ่นดินภายในกรอบระยะเวลาสี่เดือนหลังจากนี้ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้สิ่งที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลนะคะ โดยช่วงแรกก็จะพาไปดูการเดินหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลค่ะ ก็เตรียมที่จะนำเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวใครที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็ต้องติดตามเรื่องนี้กัน แล้วก็ยังรวมไปถึงกรณีที่วุฒิสภาสหรัฐค่ะ ได้ลงมติโหวตคว่ำร่างงบประมาณ ทางนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยก็จะไม่กระทบกับไทยเรา ส่วนเรื่องเจรจาภาษีก็จบแล้วนะคะ บอกว่าเศรษฐกิจผันผวนเนี่ยเป็นมาตลอด ก็ต้องหาตลาดใหม่ ไม่พึ่งพาตลาดเดียวค่ะ
ส่วนช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะ พาไปฟังความคิดเห็นจากทางพรรคเพื่อไทยที่ก็ออกมาส่งสัญญาณเห็นด้วยกับการที่รัฐบาลอนุทินจะต่ออายุรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วง ยี่สิบบาทตลอดสายเป็นเวลา สอง เดือนนะคะ แล้วก็จี้ขอให้ทบทวนเดินหน้าให้มันเกิดขึ้นกับทุกๆสายด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของ ดีเดย์การให้ผู้ลี้ภัยได้สิทธิการทำงานที่มีความคิดเห็นจากทางสสกันวีจากพรรคเป็นธรรมมาฝากกันค่ะ
ส่วนช่วงเกาะติดกรรมาธิการนะคะ ที่จะมาพบกับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี วันนี้นะคะ พาไปติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษา MOU สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ก็มีความคืบหน้าเรื่องนี้มาฝากด้วย แล้วก็ยังรวมไปถึงการรับหนังสือร้องเรียนนะคะ จากภาคประชาชนที่เกี่ยวกับภาคแรงงานนะคะ มายื่นหนังสือต่อกรรมาธิการการแรงงานเขาเรียกร้องเรื่องอะไร เดี๋ยวไปติดตามกันในช่วงสุดท้ายของรายการ แต่ว่าก่อนอื่นคุณทัดดาวคุณผู้ฟังพามาดูเรื่องของกรณีที่วุฒิสภาสหรัฐอเมริกาค่ะ ลงมติโหวตคว่ำร่างงบประมาณค่ะ
ซึ่งทางนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็พูดถึงกรณีที่วุฒิสภาสหรัฐเนี่ยลงมติโหวตคว่ำร่างงบประมาณแล้วก็ส่งผลให้รัฐบาลสหรัฐเดินหน้าสู่การชัตดาวน์ในรอบเจ็ดปีเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามทางนายกรัฐมนตรีนะคะโดยทางนายอนุทินค่ะก็บอกว่าเรื่องของการชัตดาวน์ถือว่าเป็นมาตรการของสหรัฐแต่ว่าในส่วนของบ้านเราเองประเทศไทยเองได้มีการเจรจาเรื่องของภาษีลงตัวไปแล้วก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายสหรัฐที่ยังไม่เรียบร้อยโดยไทยเนี่ยก็จะเดินตามข้อตกลงที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
ส่วนหลังจากนี้นะคะ เรื่องเศรษฐกิจโลกอาจจะผันผวนหนัก ไทยเราจะเตรียมการรับมืออย่างไร นายอนุทินค่ะ นายกรัฐมนตรีค่ะ ก็บอกว่าเรื่องเศรษฐกิจไม่ได้เพิ่งจะมาผันผวน ก็รับมือมาโดยตลอด ก็ต้องเตรียมหาตลาดใหม่ๆค่ะ ไม่ใช่รอพึ่งพาจากที่ใดที่หนึ่งเพียงอย่างเดียว แล้วก็ยกคำพูดประโยคหนึ่งนะคะ ที่บอกว่า all is in one basket ซึ่งการทำงานของตนก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ
เมื่อผู้สื่อข่าวถามนะคะกรณีที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเริ่มที่จะมีการปลดแรงงานเป็นหลักพันคนเลยนะคะประเด็นนี้นายกรัฐมนตรีคิดเห็นอย่างไรบ้างซึ่งนายกเองก็บอกว่าถามทุกเรื่องแบบนี้ไม่ได้ต้องรู้ว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคในการสร้างรายได้แล้วก็เป็นอุปสรรคต่อการค้ารัฐบาลเองก็พร้อมที่จะคลี่คลายคลายล็อกอุปสรรคนั้นๆอะไรที่มันติดค้างเรื่องของกฎระเบียบตรงไหนที่จะต้องแก้ไขก็ต้องแก้กันไปนะคะพร้อมระบุนะคะว่าไม่จำเป็นต้องสั่งการเพราะว่าก็มีรัฐมนตรีดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าทุกท่านเองเนี่ยก็รู้หน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องไปบัญชาการอะไรมากค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวยังสอบถามกรณีชายแดนไทยกัมพูชา กรณีที่กัมพูชาได้ยื่นศาลโลกให้พิจารณาเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เรื่องของปราสาทตาควาย แล้วก็ปราสาทตาเมือนธมที่เป็นข้อพิพาทนั้น เรื่องนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีบอกว่าตนเองก็ไม่ทราบนะ เรื่องจุดยืนของเราก็คืออยู่ของเรา กัมพูชาจะไปยื่นอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของกัมพูชา ส่วนไทยเนี่ยก็มีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็จะยืนอยู่บนผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นหลักค่ะ
ส่วนประธานคณะกรรมการ เจ บี ซี ที่ใกล้จะหมดวาระนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าจะมีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งก็จะมีวาระแต่งตั้งประธาน เจ บี ซี อยู่ในนั้นด้วยนะคะ ส่วนว่าจะเป็นใครก็ขอให้รอติดตามค่ะ
ขณะที่นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กรณีนี้ ระบุว่าสหรัฐเนี่ยก็มีมาตรการของเขา ก็เป็นการชัตดาวน์เรื่องการเมือง ท้ายที่สุดก็คงจะมีทางออก ส่วนไทยก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีผลกระทบในเรื่องนี้ค่ะ
นี่ก็เป็นประเด็นการให้สัมภาษณ์นะคะ หลายประเด็นนะคะ เริ่มตั้งแต่เรื่องของสหรัฐชัตดาวน์ในรอบ เจ็ด ปีไล่เรียงมามีทั้งเรื่องของกัมพูชาเรื่องต่างๆที่นักข่าวก็รอที่จะสอบถามนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งก็เป็นข่าวที่เรานำมาฝากกันนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนอยู่ในความสนใจแน่นอนสำหรับเรื่องของ อ่า เงิน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งทางโฆษกรัฐบาลเองเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยนะคะ บอกว่าเตรียมที่จะท็อปอัพเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็ยืนยันด้วยว่าผู้ใช้ได้สิทธิ์ตามเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงกรณีที่มีประชาชนสอบถามมาว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสามารถไปถอนเป็นเงินสดได้หรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้นะคะนายสิริพงศ์ก็บอกว่าเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะรัฐบาลจะเพิ่มเงินให้ สอง ครั้ง ครั้งละ แปดร้อยห้าสิบ บาทในเดือนพฤศจิกายน แล้วก็อีกทีนึงก็ แปดร้อยห้าสิบ บาทในเดือนธันวาคม รวม สอง ครั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สิทธิประโยชน์ทุกอย่างเป็นไปตามเดิมทุกประการเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป ถ้าทำอะไรได้ก็คือทำเหมือนเดิม แล้วก็เรียกว่าไม่มีสิทธิ์อะไรเพิ่มเติมด้วยนะคะ ซึ่งก็จะได้เป็นที่เข้าใจตรงกันค่ะ
นี่ก็คือช่วงแรกที่นำมาฝากกันช่วงหน้าค่ะจับกระแสนิติบัญญัติพาไปติดตามกรณีที่มติครม.นะคะต่ออายุให้โครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย เรื่องนี้มีมุมมองจากทางพรรคเพื่อไทยมาฝากติดตามช่วงหน้าค่ะ ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะ อย่างที่บอกไว้พามาติดตามมุมมองของพรรคเพื่อไทย กรณีที่คณะรัฐมนตรีค่ะ ได้มีมติต่ออายุโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดำเนินการในสมัยที่เป็นของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะคะ ซึ่งเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยก็มองนะคะว่าเห็นด้วยนะ กรณีที่รัฐบาลอนุทินเนี่ยต่ออายุรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีม่วง ยี่สิบ บาทตลอดสายไปอีก สอง เดือน จี้ให้ทบทวนเดินหน้าทุกสายด้วย มั่นใจว่าจะช่วยแก้โครงสร้างการสัญจรอย่างยั่งยืนค่ะ โดยนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็ระบุว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติต่ออายุให้โครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายของรัฐบาลเพื่อไทยที่นำร่องในสายสีแดงและสายสีม่วงออกไปอีก สอง เดือน หากรัฐบาลยังไม่มีแนวทางอื่นในการช่วยเหลือค่าเดินทางอย่างเป็นระบบ ก็บอกว่าการยืดอายุโครงการเดิมไปก่อนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สมควรทำอย่างยิ่งค่ะ
ส่วนที่รัฐบาลมีมติไม่เดินหน้าโครงการให้ครบทุกสายก็อยากให้รัฐบาลทบทวนเรื่องนี้อีกครั้ง เพราะว่าค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทเนี่ยจะเริ่มต้นแก้ปัญหาโครงสร้างการสัญจรในเมืองทั้งระบบได้ ส่งเสริมให้คนเดินทางด้วยรถไฟฟ้าที่ทั้งสะดวกแล้วก็ปลอดภัยเป็นรูปแบบหลักนะคะ ก็จะลดการสัญจรได้ด้วย การใช้รถยนต์ส่วนตัวก็จะลดได้ แล้วก็จะลดปัญหาฝุ่นพิษ ปัญหาการจราจรติดขัด เปิดทางสู่การปฏิรูปสายรถเมล์ให้เป็นโครงข่ายฟีดเดอร์ เชื่อมโยงการสัญจรอย่างเป็นระบบ แล้วก็เป็นการส่งเสริมการกระจายตัวของเมืองด้วย นอกจากนี้ก็ยังเป็นในเรื่องของการเพิ่มแรงจูงใจในการอยู่อาศัยบริเวณรอบนอกของเมือง ด้วยค่าใช้จ่ายที่ไม่ต่างจากการอยู่กลางเมืองค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าในสมัยรัฐบาลชุดที่ผ่านมา นโยบายไหนโครงการไหนที่ดีก็รัฐบาลที่นำโดยนายอนุทินก็ได้หยิบยกมาต่อยอดในรัฐบาลนี้นะคะ คราวนี้มาดูกรณีที่ ดีเดย์นะคะให้ผู้ลี้ภัยเนี่ยได้สิทธิ์การทำงาน ซึ่งสสกนวีค่ะที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้เนี่ยออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้บอกว่ายินดีนะในเรื่องนี้ แล้วก็ฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่ว่าอย่าให้กลายเป็นช่องว่างให้เกิดการรับสวยเหมือนกรณีสวยสัญชาติที่ยังตามจับไม่ได้ซึ่งนายกนวีสืบแสงนะคะ สสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม ระบุนะคะว่าดีเดย์หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยตนขอแสดงความยินดีกับผู้หนีภัยการสู้รบชาวเมียนมาในพื้นที่พักพิงเก้าแห่งในไทยที่ได้สิทธิ์การทำงานได้ออกมานอกค่ายในรอบ สี่สิบเอ็ด ปีได้ยืนด้วยขาของตัวเองไม่ต้องรอใครเอาอะไรมาให้อีกแล้วพร้อมทั้งยังช่วยร่วมพัฒนาประเทศไทยด้วยการจ่ายภาษีไปพร้อมๆกันด้วย
นายกนวีนะคะกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่า win-win solution ทั้งการที่ผู้ลี้ภัยกลับประเทศไม่ได้ไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศที่สามได้ไม่หมดซึ่งไทยเก็บไว้เฉยๆแบบนี้เป็นเวลา สี่สิบเอ็ด ปีไม่รู้จะทำอย่างไรงบประมาณช่วยเหลือการบริจาคจากต่างชาติที่ใช้ก็ถูกตัดไปแล้วก็หากยังเก็บผู้ลี้ภัยเหล่านี้ไว้อยู่ค่ายผู้ลี้ภัยก็อาจจะแตกแล้วก็จะกระทบกับชุมชนไทยได้ในที่สุดค่ะ
นายกนวีนะคะยังบอกด้วยว่าที่สำคัญนะฝากไปถึงรัฐบาลใหม่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนโยบายนี้เป็นก้าวย่างสำคัญต่อหลักการมนุษยธรรมนำการเมืองตนเองไม่อยากให้กลายเป็นช่องว่างให้เกิดการเรียกรับผลประโยชน์เรียกรับสวยเหมือนกรณีสวยสัญชาติที่ยังตามจับใครไม่ได้ค่ะ
นี่ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะสำหรับผู้ลี้ภัยที่อยู่ในศูนย์พักพิงในประเทศไทยเก้าแห่งด้วยกันที่หลังจากการตัดเงิน การตัดความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลสหรัฐแล้วก็ทำให้ไทยเองต้องมาหาทางออกว่าจะดำเนินการอย่างไรกับผู้ลี้ภัยเหล่านี้นะคะนี่ก็เป็นหนึ่งวิธีการที่ทางการเองได้นำมาปฏิบัติกับผู้ลี้ภัยค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเกาะติดกรรมาธิการพาไปติดตามกรณีของการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ซึ่งเลขานุการคณะกรรมาธิการนะคะที่ศึกษาเรื่องนี้ก็ออกมาบอกว่าถ้าจะทำถ้าจะยกเลิกเนี่ยนายกสามารถยกเลิกได้เลยให้ใช้มติครม.นะคะในการฉีก เอ็ม โอ ยู เหล่านี้ได้ทันทีค่ะติดตามรายละเอียดช่วงหน้ากับช่วงเกาะติดกรรมาธิการค่ะ ติดตามกันต่อกับช่วงเกาะติดกรรมาธิการนะคะอย่างที่บอกไว้ค่ะจะพามาติดตามกรณีของการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ทั้งสองฉบับนี้นะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยสามารถยกเลิกได้โดยอำนาจของนายกรัฐมนตรีผ่านครม.หรือไม่ซึ่งทางเลขาคณะกรรมาธิการเองก็มีการออกมาให้ความเห็นยืนยันว่านายกสามารถยกเลิกฉีก เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้ได้เลยโดยใช้มติครม.ค่ะ
เรื่องนี้ค่ะนายธนาธรโล่สุนทรนะคะสสลำปางพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษายกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ก็ได้กล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลจะทำประชามติการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับระบุนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความอ่อนไหวมีรายละเอียดทางเทคนิคมากก็เป็นเรื่องเชิงกฎหมายแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์ด้วยหากไม่ได้รับข้อมูลที่เพียงพอประชาชนทั่วไปก็อาจจะตัดสินจากอารมณ์หรือข้อมูลที่ไม่ครบไม่รอบด้านทำให้ผลประชามติไม่สะท้อนผลประโยชน์ระยะยาวของประเทศ สำหรับการทำประชามติค่ะระบุว่าเป็นเพียงการถามใช่หรือไม่ใช่แต่ว่าประเด็นเรื่องชายแดนแล้วก็ เอ็ม โอ ยู ละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนต้องอาศัยกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็การเจรจา เอ็ม โอ ยู เป็นพันธกรณีระหว่างประเทศเป็นข้อตกลงระหว่างรัฐการยกเลิกฝ่ายเดียวก็อาจจะทำให้ไทยนั้นถูกมองได้ว่าไม่รักษาสัญญาและอาจจะยังกระทบความน่าเชื่อถือในเวทีโลกด้วยค่ะ
ซึ่งการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับยังเสี่ยงกระทบความมั่นคงอาจสร้างความตึงเครียดชายแดนเพิ่มโอกาสเกิดความขัดแย้งทางทหารหรือทางเศรษฐกิจซึ่งจากที่คุยกับชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่ชายแดนทหารและกระทรวงการต่างประเทศล้วนไม่อยากให้ยกเลิกนะคะแล้วก็เสนอด้วยว่าควรจะใช้การเจรจาแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข เอ็ม โอ ยู ร่วมกันมากกว่าที่จะไปยกเลิกเพื่อรักษาผลประโยชน์แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยหากรัฐบาลอยากยกเลิกหรือว่าหากนายกระบุว่าการเจรจานั้น มันเจรจากันไม่จบก็ให้ยกเลิกไปเลยสามารถทำได้ทันทีนะคะผ่านมติคณะรัฐมนตรีโดยไม่ต้องไปผลักภาระให้กับประชาชนในการที่จะต้องเป็นผู้ตัดสินใจ ซึ่งทางนายธนาธรนะคะบอกว่า ต้องตอบให้ได้ก่อนว่าเมื่อไม่มี เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับแล้วเนี่ยข้อพิพาทตามแนวชายแดนมันจะหายไปหรือไม่และไทยเองเนี่ยแหละจะใช้กลไกไหนในการเจรจาหากต้องมีการทำกรอบเจรจากันใหม่หรือว่า เอ็ม โอ ยู ฉบับใหม่ไทยจะทำข้อตกลงใหม่ได้ดีกว่าฉบับที่ยกเลิกไปหรือไม่อันนี้เป็นการตั้งคำถามว่า จริงๆถ้าจะยกเลิกก็ทำได้เลยนะคะใช้มติครม.แต่ว่าอันใหม่มันจะดีกว่าอันเก่าจริงหรือเปล่า
ค่ะ ก็เป็นคำถามที่ตั้งไว้แล้วก็ต้องไปถามครม.แล้วค่ะว่าจะตัดสินใจอย่างไร
อืม
คราวนี้พามาติดตามการรับหนังสือร้องเรียนนะคะจากภาคประชาชน โดยกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรค่ะได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนหลังจากที่ถูกเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรมนะคะ โดยนายเซียจำปาทองรองประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรรับเรื่องร้องเรียนจากนางสาวสุชินรัตน์เลิกบางพลัดก็เป็นอดีตพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดสมุทรสาครที่ได้รับผลกระทบจากการถูกเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรม เธอนะคะได้เล่าว่าการถูกเลิกจ้างในครั้งนี้เนี่ยมีทั้งหมดสามกรณี กรณีแรกพนักงานถูกกล่าวหาว่าทุจริตการทำ โอ ที ถูกบังคับให้เขียนใบลาออกภายใต้การข่มขู่ หากไม่ยอมก็จะไม่ให้ออกจากห้อง อีกทั้งกรรมการบริษัทอ้างว่ามีเพื่อนเป็นตำรวจ แล้วก็ยังขู่ว่าจะเรียกตำรวจมาจับ ส่วนกรณีที่สองค่ะก็เป็นกรณีความเสียหายในการผลิตในช่วงกลางคืน แต่ว่าบริษัทนั้นกลับโยนความผิดให้พนักงานกะกลางวัน โดยที่ไม่ได้สอบสวนหาข้อเท็จจริงใดๆ สุดท้ายถูกสั่งพักงานแล้วก็เลิกจ้างไป แล้วก็กรณีที่สามนะคะ บริษัทเนี่ยกล่าวหาว่าพนักงานทำงานผิดพลาด แล้วก็ได้มีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายคนละ หนึ่งล้านสามแสนบาท เรื่องนี้นะคะ พนักงานได้พยายามร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดสมุทรสาครแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานประกันสังคม สวัสดิการแรงงาน ศูนย์ดำรงธรรม แต่ก็มีการโยนภาระกันไปมาค่ะ ทำให้ไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงได้ตัดสินใจเข้ายื่นหนังสือร้องต่อสภาผู้แทนราษฎร เพื่อที่จะให้ตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีประเด็นที่ว่าบริษัทเนี่ยเลิกจ้างเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ว่ากลับไปแจ้งสำนักงานประกันสังคมว่าเป็นการไล่ออกเพราะว่าทำผิดวินัยก็เลยทำให้พนักงานเนี่ยไม่ได้รับเงินชดเชยแล้วก็เงินทดแทนกรณีว่างงานอีกทั้งยังประสบปัญหาอันนี้ซ้ำเติมเข้าไปอีกคุณผู้ฟังคุณอรพันธ์
ค่ะ
ถูกขึ้นแบล็คลิสต์นะคะไม่สามารถไปสมัครงานที่ใหม่ได้แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะทางอดีตพนักงานตั้งข้อสังเกตด้วยว่าบริษัทนี้เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาที่เรื่องของการไปหาทนายมาไปทำให้เกิดเรื่องกล่าวหาว่าแรงงานเนี่ยมีความผิดก็เลยจะไม่ต้องไปจ่ายค่าชดเชยเป็นการประหยัดเงินของบริษัทไปก็ขอให้ทางกรรมาธิการเองเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยว่าทั้งบริษัทและก็ทั้งทนายมีพฤติกรรมเข้าข่ายละเมิดสิทธิแรงงานหรือไม่เพราะว่าไม่อยากให้ใครต้องมาตกเป็นเหยื่อแบบนี้อีกโดยบริษัทนี้นะคะจากประวัติเนี่ยก็พบว่ามีการเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแล้วแล้วก็ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทในเครือนี้เองก็ยังมีการเลิกจ้างพนักงานจนเข้าสู่กระบวนการศาลแรงงานมาแล้วด้วย ซึ่งนายเซียเองนะคะในฐานะรองประธานกรรมาธิการก็มีการพูดหลังจากรับเรื่องร้องเรียนกรณีนี้ด้วยไปฟังกันค่ะ
เราจะนำเรื่องนี้นะครับเข้าสู่ที่ประชุมกรรมาธิการการแรงงานเพื่อพิจารณารายละเอียดและก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับว่าเรื่องที่มาที่ไปในการเลิกจ้างลูกจ้างในครั้งนี้นะครับมีสาเหตุมาจากอะไรจะดูแลเยียวยาช่วยเหลือมีมาตรการยังไงได้บ้างนะครับสำหรับหน่วยงานที่จะต้องรับผิดชอบนะครับแต่เท่าที่ทราบแม้แต่เงินทดแทนการขาดรายได้นะครับกรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคมก็ไม่ได้รับนะครับแล้วก็เงินชดเชยก็ไม่ได้รับไปหางานใหม่ก็ยังถูกกีดกันนะครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจแต่อย่างไรก็ตามครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องแรงงานที่ได้รับผลกระทบนะครับผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในฐานะที่เป็นสสและก็เป็นกรรมาธิการการแรงงานนะครับก็จะรับเรื่องนี้ไว้แล้วก็นำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการการแรงงานต่อไปนะครับ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่กรรมาธิการการแรงงานจะได้รับไว้พิจารณาแล้วก็จะได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไรแล้วก็จะมีแนวทางเยียวยาหรือว่าช่วยเหลือพนักงานที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนี้อย่างไรได้บ้างนะคะและทั้งหมดนี้คือรายการสถานีนิติบัญญัติที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้วันนี้คุณทัดดาวทองอิ่มและดิฉันอรพรรณขันทองคำลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ